อะไรนะคะ
ประเทศอะไรบ้างประเทศอะไรแล้ว
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย6สัญญาครับผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ
ว่า คดีอาญาคุณยิ่งลักษณ์ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินแล้วจำคุก5 ปีความผิดคือความผิด คดีแพ่งศาลยกประโยชน์ให้ว่าไม่ต้องชดใช้แต่นะฮะ ยังไงเจ้าหน้าที่หน่วยรัฐผู้เกี่ยวข้องจะต้องอุทธรณ์ภายใน30 วัน
คดีมันก็ยังไม่ถึงที่สุด รัฐก็จะต้องอุทธรณ์อยู่ดีภายใน30 วัน
ตอนนี้มันจะเป็นยังไงวัดใจกันนะก็เรียกเล่นไพ่วัดใจละ นะครับดูว่าทาง ฝั่งของคนเสื้อแดงคนบัญชาการเหตุการณ์จะสั่งงานอย่างไร คดียิ่งลักษณ์เป็นเกมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะในกระดานเราผู้ชมก็ชมไป สถานการณ์ยังคงเข้มงวดนะฮะ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องของศาลปกครองฮะมีคำสั่ง ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษายกเลิกคำสั่งกระทรวงการคลังให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะฮะชดใช้ สินไหมทดแทน 3.5 หมื่นล้านนะครับก็มีการ <coughs> ยกเลิกคำสั่งนะฮะเรื่องของการอายัดทรัพย์ทั้งหมดที่มูลค่าไม่ถึง100ล้านของยิ่งลักษณ์ชินวัตร รวมทั้งบ้านด้วยทำการยกเลิกเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีปล่อยปละละเลยเป็นเหตุให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวทำให้รัฐเสียหายต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยมีจุดเริ่มต้นค่ะจากการที่สสพรรคฝ่ายค้านได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยปี 2556 พร้อมกับการยื่นเรื่องถอดถอนต่อปปช.ตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญปี 2550 ก่อนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะตั้งอนุกรรมการไต่สวนและชี้มูลความผิดนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกรวม 28 คนกรณีทุจริตระบายข้าวแบบ G2G ก่อนจะอ้างอิงถึงมูลเหตุการทุจริตอันเกี่ยวเนื่องกับกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้ปปช.ตั้งอนุกรรมการไต่สวนและชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีฐานปล่อยปละละเลย การไต่สวนและสรุปสำนวนในชั้นปปช.ใช้เวลาเกือบ1ปีเต็มค่ะและในวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2557 ที่ประชุมใหญ่ปปช.ได้ลงมติเอกฉันท์ 7-0 ชี้มูลนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยฐานความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และกระทำผิดพรบปปช.ปี 2542 มาตรา 123/1 ค่ะ กรณีไม่ระงับยับยั้งปล่อยปละละเลยทำให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวเป็นเหตุให้รัฐเสียหาย และนานเกือบ 7 เดือนนะคะที่อัยการสูงสุดต้องตั้งคณะกรรมการร่วมกับปปช.เพื่อพิจารณาข้อเห็นต่างข้อไม่สมบูรณ์ก่อนที่จะสรุปพยานหลักฐานเพิ่มแล้วก็ส่งสำนวนยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2558 จากนั้นค่ะก็เป็นช่วงเวลาของการตรวจพยานฝ่ายโจทก์และจำเลยและกำหนดบัญชีพยาน2ฝ่ายตามคำฟ้องและเปิดพิจารณาคดีนัดแรกในวันที่ 15 มกราคม ปี 2559 โดยแล้วเสร็จนัดสุดท้ายนะคะ 21 กรกฎาคม ปี 2560 ค่ะ พยานฝ่ายโจทก์ 15 ปากและพยานฝ่ายจำเลย 42 ปากโจทก์หรืออัยการสูงสุดก็ให้น้ำหนักในการเบิกความนายวิชามหาคุณและนายนิพนธ์พัวพงศกรและนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมจำเลยหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอ้างอิงพยานทุกฝ่ายตั้งแต่รัฐมนตรีโดยเฉพาะอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลและก็รับผิดชอบโครงการรับจำนำข้าวตัวแทนภาครัฐสื่อมวลชน และกรรมการในองค์กรอิสระอื่น ซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2560 แต่ว่าวันนั้นนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ปรากฏตัวต่อศาลค่ะโดยอ้างอิงอาการป่วยน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะจนนำมาสู่การเลื่อนการอ่านคำพิพากษา
อะไรนะคะ
ประเทศอะไรบ้างประเทศอะไรแล้วก็
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะ
เป็น sale contract ครับผมครับ เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย6สัญญาครับผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ
ว่า คดีอาญาคุณยิ่งลักษณ์ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินแล้วจำคุก5ปีความผิดคือความผิด คดีแพ่งศาลยกประโยชน์ให้ว่าไม่ต้องชดใช้แต่นะฮะ ยังไงเจ้าหน้าที่หน่วยรัฐผู้เกี่ยวข้องจะต้องอุทธรณ์ภายใน30วัน ผมมีข้อสังเกตให้เห็นนะว่า คดีรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ในกรณีคดีอาญากับในกรณีคดีแพ่งก็คือของศาลปกครองมีข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันอยู่3ประเด็น ผมถือว่าผมเอามาเล่าพี่น้องฟังและเป็นข้อสังเกตยังไงก็แล้วแต่พวกเราเคารพในคำตัดสินของศาลศาลจะว่าไงเราเคารพคำตัดสินของศาลเพียงแต่ว่าเรามีมุมต่างๆที่เกิดขึ้นในเชิงวิชาการให้สังเกตนะเพราะ ตั้งแต่ผมเป็นนักการเมืองมาเราเห็นคดีอยู่หลายคดีเราเพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ข้อเท็จจริงของศาลปกครองกลางมีความแตกต่างจากศาล อาญาแผนกคดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองใน3ประเด็นฮะให้พี่น้องดูนะฮะว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่ใน3ประเด็นและให้พี่น้องไตร่ตรองอีกทีหนึ่งฮะ ประเด็นแรก กรณีของศาลปกครองกลางที่วันนี้มีคำ พิพากษาออกมาประเด็นที่1ได้มีการพูดถึงว่าคุณยิ่งลักษณ์ ในเป็นผู้บริหารระดับสูง ไม่ทราบรายละเอียดเรื่องโครงการระบายข้าวแบบ G2G นี่คือคำพิพากษาของศาลปกครองกลางได้พูดนะว่าคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะ ซึ่งไม่ทราบ รายละเอียด ของการระบายข้าวแบบ G2G นี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ศาลปกครองกลางได้พูดถึง องค์กรอิสระเช่นปปช.หรือสตง.ที่มีการท้วงติง ซึ่งต้องขออนุญาตครับพอดีมีสัญญาณแทรกเข้ามา เมื่อกี้ผมพูดประเด็นที่2ที่กรณีที่ ศาลปกครองได้มีคำวินิจฉัยคำพิพากษาบอกว่า องค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นสตง.หรือปปช.ไม่ใช่หน่วยงานทางปกครองที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องไปปฏิบัติตาม อันนี้คือประเด็นที่2นะฮะและถือว่าก็คือเขาก็มีสิทธิเสนอมาแต่ไม่ใช่หน่วยงานทางปกครอง ประเด็นที่3ได้มีการพูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจการตั้งกระทู้ถามสดคือทางศาลปกครองถือว่าอันนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ได้มอบหมายให้คุณบุญทรงได้ไปดำเนินการในการตรวจสอบแล้ว นี่คือหลักการ3ข้อ แล้วสุดท้ายเขาพาดพิงคดีอื่นๆและนำไปสู่การ ยกประโยชน์ให้คุณยิ่งลักษณ์ว่าไม่ต้องชดใช้ แต่ผมมาอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ใน3ประเด็นนี้มีข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน ผมให้พี่น้องสังเกตดูนะฮะ ในกรณีแรกที่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ เป็นผู้บริหารในระดับประธานกคช.ไม่รู้เรื่องในรายละเอียดของการระบายข้าว แต่คำพิพากษาของศาลฎีกาบอกว่า คุณยิ่งลักษณ์ได้มีการแต่งตั้งหมอโด่งหรือคุณหมอวีรวุฒิวัจนะพุกะ ซึ่งคุณหมอวีรวุฒิวัจนะพุกะได้เข้ามาเป็นคณะอนุกรรมการและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการระบายข้าว อันนี้ผมกำลังจะชี้นะ และ คุณหมอวีรวุฒิเนี่ยถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกนะแล้วคนนี้หนีนะฮะ นี่คือประเด็นที่ศาลฎีกาชี้เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นคนแต่งตั้งคุณหมอโด่งเข้ามาทำหน้าที่นี้ซึ่งรับรู้เรื่องการระบายข้าว และประเด็นที่สอง ศาลฎีกานักการเมืองก็ยังบอกว่า ทั้งสตง.และปปช.ได้มีการท้วงติง คุณยิ่งลักษณ์มาเสมอและบอกว่าโครงการพวกนี้มันนำไปสู่การทุจริตคุณต้องระงับยับยั้งเห็นไหมครับมันมีมุมที่ต่างกัน คือ มุมประเด็นแรกบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้แต่ของศาลฎีกาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์รู้ กรณีของการท้วงติง ศาลปกครองบอกว่าถือว่าไม่ได้มีอำนาจทางปกครองแต่ของศาลฎีกา นักการเมืองบอกว่า ถือว่าเป็นการเตือนว่ามีการทุจริตนะทำไมไม่ระงับยับยั้ง และประเด็นที่3ที่ได้มีการพูดถึงเรื่องการอภิปรายหรือการตั้งกระทู้ถามสดในสภา ทางศาลปกครองกลางบอกว่า คุณยิ่งลักษณ์ได้มอบหมายคุณบุญทรงได้ไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้ว ถือว่าไม่ได้ปล่อยปละ แต่ในกรณีของศาลฎีกานักการเมืองบอกว่าหลังจากที่พวกผมอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องการทุจริตการระบายข้าวปรากฏว่ายังมีการส่งมอบข้าวตามสัญญาขายข้าวอีกถึง4สัญญา ขณะที่ยังมีเวลาในการตรวจสอบแต่ก็ไม่มีการตรวจสอบแต่การส่งมอบข้าวถึง4สัญญาจึงนำไปสู่ความเสียหาย นี่คือ3ข้อเท็จจริงที่ผมดูแล้วมันมีความแตกต่างกันระหว่างศาลปกครองกับศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่น้องได้รับทราบนะเพราะผมเชื่อว่า ผมเพิ่งได้เจอข้อเท็จจริงของคำพิพากษาของสองศาลที่ พิจารณาออกมาแล้วมันมีความแตกต่างกัน
ก็ที่แล้วมาเราก็ ยึดไปบ้างขายทอดตลาดอะไรบ้างได้ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ถึง100 ล้านนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างเตรียมจะยึดต่อเมื่อศาลสั่งมาอย่างนี้ก็ต้องหยุด แล้วก็อุทธรณ์ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อ3 วันก่อนศาลก็ตัดสินเรื่องคุณบุญทรง เรื่องคุณภูมิสารผลให้ยึดได้ ซึ่งทางฝ่ายเขาก็อุทธรณ์ วันนี้ศาลก็สั่งว่าให้หยุดการยึด ซึ่งก็คดีมันก็ยังไม่ถึงที่สุด รัฐก็จะต้องอุทธรณ์อยู่ดีภายใน30 วัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเขาได้รับทราบแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรคดีมันยังไม่ถึงที่สุดก็ว่ากันไปเป็นเรื่องธรรมดา ยึดชนะบ้างแพ้คดีบ้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดใจอะไรเป็นเรื่องธรรมดา
ซึ่งทนายความซึ่งเป็นตัวแทนของนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ชื่อว่านรวิทย์นะครับ ล่าแหล่ง นะครับ บอกว่า ได้รับคำ พิพากษาในคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรร่วมกับพวก2คนที่ยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีกับพวก9คนกรณีขอให้เพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหายสินไหมทดแทน จำนวน 35,000 ล้านบาทนะครับจากเหตุดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติและปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการตามอำนาจหน้าที่เป็นเหตุให้กระทรวงการคลังได้รับความเสียหาย นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ยื่น คำฟ้องต่อศาลปกครอง4คำฟ้องนะครับซึ่งศาลได้รวมพิจารณาคดีเป็นคดีเดียวโดยเมื่อ ช่วง 29 มีนาที่ผ่านมาศาลปกครองได้นั่งพิจารณาสรุปข้อเท็จจริงในคดีให้ผู้รับมอบอำนาจของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับทราบรวมทั้งตุลาการ ผู้แถลงคดีแถลงความเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งอ่านคำพิพากษาในวันนี้นะครับก็ปรากฏว่าผ่านไป3ชั่วโมงเสร็จสิ้นศาลปกครองเห็นว่าคำสั่งกระทรวงการคลังเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับดังนั้นศาลจึงมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งและยกเลิกคำสั่งอายัดทรัพย์สินและขายทอดตลาดเนื่องจากไม่ได้ทำตามพรบความรับผิด ทางละเมิดของเจ้าหน้าที่และระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี รวมทั้งยกเลิกคำสั่งกระทรวงการคลังเป็นผู้เสียหายร่วม นะครับนั่นหมายความว่าในเชิงงานวิเคราะห์เป็นยังไงคนทั่วไปก็งงนี่ตกลงหมายความว่ายิ่งลักษณ์ไม่ผิดในคดีจำนำข้าว นะครับคดีแพ่งเนี่ยที่ให้ทำการอายัดทรัพย์เนี่ยตกลงไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิดนั้นหมายความว่าเมื่อสั่งให้มีการยกเลิกขณะนี้ นะครับทรัพย์สินต่างๆของยิ่งลักษณ์ก็ได้คืนละสินะครับวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดยังไม่จบ นะครับตอนนี้ศาล นะครับปกครองเนี่ยให้ทำการเพิกถอนคำสั่งการอายัดทรัพย์แต่ทรัพย์ก็ยังคืนไม่ได้เพราะอะไรใช่ไหมฮะคดียังไม่สิ้นสุด ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย30วัน นะครับกระทรวงการคลังจะต้องยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อทำการพิจารณาคดีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เคยโดนดำเนินคดีตามมาตรา 157 ศาลอาญาทุจริต ก็ปรากฏว่าศาลก็ลงโทษจำคุกเป็นเวลา 5 ปีนะครับโดยไม่รอลงอาญาคดีนี้เป็นคดีแพ่งนะทนายก็ไปขอนะเพื่อที่จะไม่ให้มีการอายัดทรัพย์บอกว่าโดนดำเนินคดีนู้นไปแล้วหลบหนี วิษณุเครืองามก็บอกว่าอ่ะก็กลับมาดำเนินคดีดิคนบอกว่ายิ่งลักษณ์ไม่ผิดไม่ผิดก็กลับมานะครับสรุปคดีจำนำข้าวมีทั้งหมดกี่คดี132 คดีนะครับตอนนี้ก็มีการร้องอายัดทรัพย์ขอคืนทรัพย์นะศาลมีคำสั่งคืนแล้วแต่ตอนนี้มันต้องเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์อีกนานไหมอีกยาวราตรียังยาว ในเชิงงานสังเคราะห์ล่ะ สังเคราะห์เชิงอะไรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ว่าไปตามกฎหมายก็ว่ากันไปถูกผิดเป็นเรื่องของศาลถูกผิดเป็นการต่อสู้กันบนศาลแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองต่างกัน นะครับในเชิงงานสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้ที่มีคำพิพากษาก่อนวันจักรีซึ่งจะมีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับซึ่งจะรวมตัวกันนะโดยมีจตุพรพรหมพันธ์เป็นแกนนำและมีแกนนำคนอื่นนะหลายๆสีมารวมกัน นะครับและก็จะจัดการชุมนุมเกิดขึ้นเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญนะครับในทางกลับกัน สถานการณ์ขณะนี้ยิ่งลักษณ์ได้อะไรได้โอกาส ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ศาล ทำการ ยกเลิกคำสั่งนะครับ ที่จะไม่ทำการอายัดทรัพย์สินแล้วแต่การจะคืนทรัพย์สินในทันทีหรือขยายเพิ่มหรือการตรวจหาเนี่ยวิษณุเครืองามบอกว่า อายัดทรัพย์ได้ตอนนี้ 35,000 ล้านที่ร้องขอและเกิดความเสียหายไปได้มาไม่ถึง100ล้านบาทพอได้มาไม่ถึง100ล้านบาทตอนนี้จะไปขยายเพิ่มหรือไปค้นหาเพิ่มหรือไม่ได้นั่นหมายความว่ายังคงตรงนี้ไว้ก่อนและยื่นอุทธรณ์ต่อศาลภายใน30วันคำสั่งจึงยังมีผลอยู่ ถึงแม้ว่าศาลปกครองกลางเนี่ยจะทำการตัดสินมาแล้วก็ตามนะซึ่ง อัยการจะต้องยื่น ศาลปกครองสูงสุดเพื่อทำการพิจารณาอีกรอบหนึ่งส่วนเรื่องคดีอาญาที่ยิ่งลักษณ์โดนตัดสินจำคุกเป็นเวลา5ปีในคดีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั้นคนละคดีนะคนละคดีนั่นคดีทางอาญานี่คดีทางแพ่งทนายเขาขอให้ถอนนะตอนนี้มันเป็นยังไงนะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองก็วัดใจนะ ได้รับโอกาสแล้ว นะเอาไงอ่ะไอ้แมวจะเอายังไงต่อนะฮะในวันจักรีจะมีคนมาก่อความวุ่นวายหรือไม่ นะครับก็มาดูกันนะแต่คดีนี้จบหรือยังยังไม่จบนะ ฮะยังอีกไกลยังอีกยาวนาน นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้ก็เปิดหน้าไพ่ให้อะไร นะฮะเปิดหน้าไพ่ให้เห็นแล้วตอนนี้ นะครับว่าตอนนี้คุณไม่ผิดก็ไม่เป็นไรเอาทรัพย์สินคืนไป นะครับแต่ เหตุการณ์ที่มีรายงานว่าจะมีการก่อความวุ่นวายโดยมีการนำกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งนำโดยจตุพรพรหมพันธ์มาซึ่งจะลากยาว นะปิยบุตรก็จะลากยาวไปไหนฮะจะจัดงานเลย นะยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับบางมาตรายกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมด ยกเลิกในเรื่องของ การขับไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งหมดจะขับไล่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ยกเลิกจะขับไล่พลเอกประยุทธ์ยกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมดอันนี้เขาปักธงไว้แล้ว นะครับนั่นหมายความว่าเป็นวันอะไรวันจักรีผมเคยเรียนในเชิงงานสังเคราะห์ว่าเตรียมพร้อมให้ดี หลังวันที่ 29 มีนาคมพุทธศักราช 2563 64 ขออภัยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้น ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนนะครับว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 บังเอิญมันฟลุก นะครับมาดูกันฮะว่าบางคนที่ผมพบว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบอกโอ้ยพูดคลุมอย่างนี้อะไรก็เกิด ได้อันใดอันหนึ่งมันเกิดทุกเรื่องหุ้นส่วนก็ดูมันเกิดทุกเรื่องระยะเวลาไหน45วันตอนนี้เริ่มต้นภัยธรรมชาติมาแล้ว นะครับตอนนี้มันจะเป็นยังไงวัดใจกันนะก็เรียกเล่นไพ่วัดใจละ นะครับดูว่าทาง ฝั่งของคนเสื้อแดงคนบัญชาการเหตุการณ์จะสั่งงานอย่างไร คดียิ่งลักษณ์เป็นเกมส่วนหนึ่งเท่านั้นนะในกระดานเราผู้ชมก็ชมไป สถานการณ์ยังคงเข้มงวดนะ งวดเข้ามาทุกทีแล้วมาดูว่าเกมนี้จะจบ ก่อนวันที่6 เมษายน ผลจะเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามคดีจำนำข้าวที่ศาลปกครองกลางยกเลิกคำสั่งอายัดทรัพย์สินของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นยังไม่จบแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตา ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้ คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา